นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการครับหลวงพี่ครับผม
ครับเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่มาแต่เช้าเลยเนาะ
ครับผมมารบกวนแต่เช้า
เอาบ่ไปหยังบ่ไปหยังก่อนออกกับบิณฑบาต
ครับผม
ก็พอดีละ ถามถึงว่าตัวเลขโค้งสุดท้ายนี่คือมีแต่ใดโยนใส่รถเด้อ
ป้านนั่นวะครับผม
คือเอาง่ายว่าตั้งแต่มื้อปล่อยไปฝันดีทุกคืนแล้วปู่เราก็ว่าบ่มีเปลี่ยนแปลง
โอ้ ครับผม
เลขถ้าสิลูกตัดลงมาลูกตัดลงมาจะเน้นให้อยู่สองคู่
ครับผม
สองคู่หมายถึงว่าเลขสองตัวเด้อทั้ง
ครับผม
ที่ว่าไปนะเป็น407ครับ
ครับผมครับ
50 แต่หย่อลงมาอีกจากตัดเลนออกมาจะเป็น4คู่
ย่อจาก407บ่ครับ
ครับคือตัดเอาตัดเลนออกมาจะเป็นเลข4คู่มันบ่เลข 2ตัว
ครับผม ครับ
เป็นเลข4คู่เราหย่อลงมาจะเน้นให้สองคู่ สองคู่หมายถึงว่า05กับ07เน้นเลย
05กับ07เนี่ยเลย
ครับ05กับ07เน้นเลย
อืมครับผม
แต่47กับ40ก็ลองลงมาเอาแต่ให้เน้นหนักๆเลย07กับ05เน้นเลย
อืม
นี่
ครับผม
เอาง่ายๆว่า บ่อย่าว่ามั่นใจ 100% ก็เอาเป็นมาล้านก็ซะ
บู
อืม
งวดนี้
เอาบาดนี้ FC
แม่น
ผมก็ว่าแม่นว่าสิลดลงมาเหลือ90เนาะ
แม่น
รุ่นอยู่บัดนี้แห้งหลายบัดนี้
หลายกว่าเก่าอีกนี่
แม่นคือเอาง่ายๆว่าเลขเป็นหยังคือมั่นใจขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งงวดนี้เป็นงวดแรก และปู่เราย้ำคักย้ำแน่อีหลี
อืม
ก็สิมั่นใจ
ปู่เพิ่นมาหาทุกคืนบ่ครับ
แม่นมาทุกคืนบ่
ทาง
มาทุกคืนเลขบ่หนีดีบ่ดีอาจจะมา3พุ่นบ่
ครับผม
ดีบ่ดีงวดนี้
นาสิมาสามตัว
สามตัวแตก
ครับ แม่นดีบ่ดีอาจจะมา3งวดนี้
ก็ขออนุญาต อันตั้งความฝันนำจังหน่อยในเพียงไงฝันช็อตใดเด็ดๆครับผม
ฝันตั้งแต่มื้อปล่อยวันที่10มามื้อวันที่11นั่นฝันว่าได้ศูนย์อยู่หมดคืน
ได้ศูนย์อยู่บนคืน
ครับตัวลูกนี่ล่ะศูนย์อยู่หมดคืน
ครับผม
ศูนย์นี่หมายถึงว่าศูนย์กับศูนย์อยู่แล้วลูกกับน้ำ7มันก็เป็น07อยู่แล้ว
อืม
แล้วขึ้นต่อมา ฝันว่าอย่างน้อเนาะ เอาง่ายๆว่ามันวนเวียนอยู่ใน07กับ05เลขว่า
07 05
แม่นเน้นตัวเน้น
ครับ
อืม
แต่เมื่อคืนเราก็ย้ำอยู่ว่าเลขอยู่เด้อเลขบ่ไปไสเลขบ่สลับบาง
ตก
เลขบ่สับบาง
เรียกว่าสับวาง
ครับบ่สับบางหมายถึงว่าจาก407จะมาเป็น470จังซี่นะหรือเป็น074จังซี่นะพ่อ
อื
แต่ว่าเลข
อ๋อ
มหมายถึงว่าสับไปสับมา
ครับ
ให้เราตามที่ผู้บอกว่าเจ็ดอยู่หลักหน่วย
แม่น
เอ้ยเจ็ดอยู่ข้างหลัง
ครับ7อยู่ข้างหลังตอนแรกกัน
เจ็ดอยู่ข้างหลัง
ได้740มานี่เพิ่นว่า7มาอยู่ข้างหลัง
ครับ
7มาอยู่ข้างหลังก็เป็น407
407
ครับกับ50แต่ว่า5005 0770นี่เฮากลับเอาแต่ว่านี่ล่ะคือ2คู่ที่ลูกจะเน้นให้งวดวันที่16นี่เด้อ
ครับ อืม
งวด จะบ่มีลดจะบ่มีเพิ่มกันนอกจากเราจะว่าเลขกลับหัวเราจะว่าเลขกลับหัวหรือเลข แต่ว่าเลข7เราว่าอยู่ข้างหลังมันจะมาอยู่ข้างหลังคือจังเราว่าตั้งแต่บอกขึ้นแรก
ครับผม ครับผม
บอกที่ว่าดังขอเราเมื่อนั้นว่า7มาอยู่ข้างหลัง
ครับผม
นี่ล่ะคือมั่นใจโลดวันนี้ลูกก็มั่นใจ
อืม ครับผม กลับไปนี่แล้วก็สิได้ไปจัดการมันแล้ว
แม่นบ่นี้บ่เลขจังได๋ก็เข้างวดนี้พอเข้าในเลข3ตัวกับ2ตัวนี่ล่ะที่ว่าไปนี่
ครับผม
แต่จะอาจจะมา40หรือ47ก็บ่แน่แต่ให้ลองลงมาเอาแต่ตัวเน้นคือ07กับ 05ตัวเน้น
ครับผม บ่ขึ้นบ่ลดมีแต่สับเอา
ครับ
ครับผม
แม่นบ่ขึ้นบ่ลดมีแต่ซับเอาตัวเลขนี่ถ้าพูดถึงว่าเพิ่นอยากเน้นหนักอีหลีก็คือ07กับ05
07กับ 05แต่ละผู้เขียนเฮา
แม่น ส่วน 40
เขียนไว้แน่หมดฟังหลายๆเรื่องมาที่กำลังสิได้ถามเราอีกรอบนึงนี่เดี๋ยวนี้
อ้อมสิได้เว้ารอบสองติ
ส่วน40 40กับ47นั่นลองลงมาเอา
ครับผม
40กับ47ลองลงมาเอา
บ้านนี้กันที่พูดถึงความมั่นใจของอาจารย์นี่เนาะ
ครับ
ระหว่าง5005กับชุดบนกับชุดล่างเนี่ย เทคะแนนไปทั้งหลายๆครับผมมั่นใจทั้งหลายๆ
เอาง่ายๆว่าระหว่าง05กับ07นี่โยนใส่07หลายกว่า05โลด
นั่นเห็นบ่
แม่นถ้าสิเอาคู่เดียวเลย
ได้ความชัดเจน ครับผม
จะเอาคู่เดียวแต่มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างแต่เฮาก็กันไว้นำ
ครับผม
แต่พูดถึงว่าลูกมั่นใจคือ07
มันมั่นใจคือว่ามั่นใจมากทั้งชุดบน
ครับ
แต่ว่าบนก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างล่ะถ้าเทียมแลน
แม่น
ขึ้นแลนลงเนาะ
ครับ เพียบอกว่าเน้นบนเทียนมาล่างเฮาก็บนบอกล่างไว้
ครับผม
บนบอกล่างไว้นำตัวเลขมันบ่หลายคู่อีหลี
ครับ
ยิ่งหย่อลงมาแฮ่งน้อยคู่กว่าเก่า แต่ว่าพูดถึงว่า40กับ47นั่นเฮาก็ค่อยซื้อหน่อยลงมาเอา
ครับผม ครับผม
ซื้อหน่อยลงมาเอา
เอาได้ถามเราเด้อให้ชัดเขียนได้ว่าสิเขียนจังไดเขียนลักษณะใด
ครับ
ให้เราเขียนเอาก็ได้ตัว
บ่ล่ะ
ฟัน00507นะครับเนาะ
ครับแม่น
ที่เป็นตัวเน้น
05 07คือตัวเน้น
ใส่เลขมือนั่นเขียนไว้แล้ว
นี่ แม่น
แล้ววันนี้
มันสิฟันนี่บัดนี้
ฟันมื้อนี้10มื้อนี้15เด้อผู้ชมเด้อ
ฟันโค้งสุดท้ายวันที่15เนาะ
ครับ
ครับผม
แม่นมื้ออื่นก็แม่นมื้อเฮแล้ว
มืออื่นมือแตกจน
แม่น ยังไงคือ3ตัวคือยังบ่มั่นใจปานใดว่าจะมา3ตัว
แต่ว่า2ตัวมาแน่
ครับ2ตัวนี้มาแน่
โอ้ย ก็เพิ่งผ้าบารมีอาศัยบารมีปู่นี่นะว่าแล้วก็ได้
แม่น ครับ
มันก็สิได้เฮ็ดได้สร้างเนาะอันว่าอาจารย์
แม่นเรา ยังอยากให้กลับมาพอกลับมาเราเลยภาวนาไว้กับเพิ่นว่าอยากเทถนน
ครับผม
ที่แพ็กอยากเทถนนนี่ล่ะ
ครับผมโอซี่แผกสิเทถนนมานี่เนาะ
ครับกับโยม ทางเมืองนอกเพิ่นก็รวมเป็นน้ำคิวหนึ่งแล้ว
อืม
ครับ
มันสิได้ใช้หลายปานใดบัดนี้อาจารย์ในส่วนนี้
130คิวพอทั้งหมด
130คิว
ครับจากหน้า
มันคิวละเท่าไหร่บัดนี้ถ้าเทียผู้อยากเฮ็ดนำน่ะ
1,800 ครับ 1,800โยมพ่อ
1,800
ครับ
โอ
อยู่ 1,800บ่หลาย
้
แต่มีโชคมี
คิวละ 1,800
ครับมีโชคมีลาภโอ้ยผู้ละคิวก็ได้เนาะพ่อ แม่นแต่
แม่นครับ
ครับผม
ผู้อยากเอาเป็น10คิว20คิวได้ผู้อยากเหมาให้
อืม
เป็นเจ้าภาพให้ก็ได้คือกันพ่อ
ครับผมทั้งเบิด100กว่าคิวนะครับเนาะ
ครับ100กว่าคิว
อืม
นี่ละ
อันนี้เฉพาะปูนเนาะบ่ได้เกี่ยวกันกับค่าสร้างค่าเกออิหยัง
ครับ ครับค่าสร้างนี่เอาที่บ้านมาเฮ็ดหัวมาเท
โอ้ให้ไต้หวันไม่เห็นเนาะ
ครับจะมีค่าซี่แผกับค่า
ขยันมีส่วนไป
ไม้เม็ด
ครับผม
ถนนนี่ล่ะ
อืม
เทนี่ล่ะทางเที่ยวนี่ล่ะเพราะว่าหน้าฝนนี่ล่ะมันจืดมันแฉะ
ครับผม
มันลำบากเวลาเขาเที่ยว
นั่นว่าจื้นแล้วเป็นขี้ตมพุ่นแล้ว
ครับแม่น
แห้งรถเข้ารถออกดูแต่ในแห้งนั่นแล้ว
ครับ
เที่ยวมาเอาเลขนำอาจารย์อยู่นี่
นี่ล่ะเด้อคือตัวเลข
เนาะ
นี่ล่ะ ปู่เพิ่นให้แล้วลูกก็ให้ต่อ
ครับ
ให้ตอนตัวเลขบ่มีเปลี่ยนดอกเด้อ อย่าฟ้าวไปลังเลซื้อไว้โลดมันสิบ่ได้นำเพิ่น
ครับ มันอันนะมันบ่ได้ดิติ
แม่น อั้นก็เอาเด้อเงินเพิ่นอั้นจ่ายครึ่งก็เอา
แน่
อั้นจ่ายครึ่งก็เอา
โอ้ ได้คอนเทนต์แล้วผู้ขาบัดนี้
แม่นจ่ายครึ่งก็เอา ซื้อไว้พอได้ฟังในรุ่นก็ได้ แม่น ลูกบ่ได้ว่าให้งมงายแต่อยากให้พากันได้มีอยู่มีกินหมดหนี้หมดสินกัน
ครับผม
เหลือกินเหลือใช้ก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
ครับ
นี่เด้อคือความเน้นคือว่าจะเน้นให้แล้วย่อลงมาอีกหน่อยก็เก่าอีก
อืม
หน่อยก็เก่าแต่ซุมนั้นเฮาก็ค่อยลองเอา
ครับผม
เพราะว่าเลขมันตัดเลนออกมาแล้วมันแค่4คู่เฮาก็ย่อลงมาเอา
ครับผม มี7 740 04โอ้นี่บ่
407
โอ้ที่แรกนี่เป็น 740เนาะบัดนี้เพิ่นมาสับให้ว่า7ที่อยู่หลังก็
ครับ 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 ครับ
แม่นแม่น
เลยเป็น 407แม่นบ่
แม่นครับเลข3 ตัว
อื ม ครับ50 50นี่เป็น50หรือ05ครับอาจารย์ครับผม
คือจะไอ้นั้นได้ก็คือ05พอ
05
05เนาะเน้น05เนี่ย วง05 ไว้
วง 05นำบ่
วง05ซะวง05นำเนี่ยเพราะว่าเป็นเลขตั้ง05ตั้ง50เนี่ยก็สิได้รู้ว่า05หรือ50จังซี่นะ
เน้น
แม่นคือจะตรงหรือจะเป็นตัวกลับอย่างนี้นะ
ครับผมเพราะว่าผู้เน้นนี่สิเน้น ตัวที่05หรือ50เพิ่นก็สิเน้น05กันเนาะวงไว้เนาะ
ครับ
ครับแม่น
วันนี้ก็สิ รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ที่มารบกวนเวลาบิณฑบาตแต่เช้าครับผมเนาะ
ครับครับ
ครับผมขอบคุณ
เอามื้อนี้ลูกก็ขออวยพรเด้อให้โยมพ่อโยมแม่
ครับผม
FC แอดมินทั้งหลาย
ครับ
ครับ
หวยรัฐบาลงวดนี้ก็ขอให้สมดังปรารถนากันเด้อ3ตัวตรง2ตัวตรงให้กันมีกินมีใส่ได้กินเนื้อใส่ก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อขอให้สมดังปรารถนาทุกประการด้วยเถิน
สาธ
สาธุ
สาธุสาธุ
ุ
เอาไปโยนเด้อว่าเอ้ย
คือแล้ว
เอาบัดนี้ก็มาสรุปบัดนี้เนาะ แม่นว่าคนมีโชค
แม่นครับ
สรุปให้เพิ่นเบิ่งดู
ใช่
งวดวันที่16สิงหาคม2566มื้อนี้ก็เป็นวันที่
15ดิ
15 แม่นๆก็คือมื้ออื่นนี่ก็แม่นได้เฮกันแล้ว
ครับ ครับ
ผู้ใดสิตีลังกากลับหลังหรือว่าสิตีลังกาไปหน้าก็ฮู้จักมื้ออื่น
โอ้ย
เนาะ
อาจารย์บอก ล้านเปอร์เซ็นต์นี่
ล้านเปอร์เซ็นต์
บ่มันธรรมดาดิ
วันต่อไป ตอนแรกเราว่าใน
พูดถึงความมั่นใจ
100% นี่เราว่า ตกใจอยู่ว่าเราสิลดเปอร์เซ็นต์ลงมาบ่ว่าซั่นบัดเราเว้าเราผันเว้าว่าล้านเปอร์เซ็นต์อ้าวยังหลายกว่าเก่าตัวนี้ซั่น
หลายกว่าเก่าแบบ บ่ธรรมดาพร้อมหลายกว่าเก่าแห้งคัก
แปลว่า
นะครับ
ตั้งแต่สัมภาษณ์เรามาเราบ่เคยเว้าถึงว่ามั่นใจเลขขนาดนี้เด้
บ่
ตั้งแต่สัมภาษณ์เรามาตั้งแต่ก่อนหน้าตั้งแต่เรามา
ครับ
จำพรรษาอยู่นี่ตั้งแต่กุญแฮดังๆมันเถอะ
ตั้งแต่คุณแห่ดังๆตั้งแต่อยู่บูรพารามแต่ก่อน
แม่น จาก กุญแฮแล้วก็ไปบูรพาราม
ครับ
ที่กินกับก๋วยเตี๋ยวหั่นบ่
<laughs> งวดแรกที่หลังจากกลับมา
งวดแรกหลังจากกลับมา
ครับ บาทนี้ กุดแฮที่บาทนี้นะครับ พระองค์มาจำพรรษาอยู่ที่วัดกุดแฮ ซึ่งแต่แรกเริ่มเดิมที่เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
ผู้เขาว่าตามก่อนนี่ต้องถามผู้เขาว่าตาม
แม่นแม่นแม่น
มาแรกๆกันบ่
ก่อน <laughs> แม่น
แรกๆอีหลีอยู่จุ่มสี
แม่น
อยู่จุ่มสี
โจมสีก่อน
อยู่จุ่มสีอยู่จุ่มสีก็ดังจุ่มสี
ครับ
มาเถิดมาคุณแฮ
ดังอีกกูแน่
ดังอีก ตามไปบูรพารามกินกับก๋วยเตี๋ยวอีก
<laughs> กลับไปญี่ปุ่นอีก
<laughs> ไปดังอยู่พุ่นอีกอะ
ไปพูดได้แม่บัดนี้ไปขอนแก่นไปดัง
แต่ว่าบัดนี้เพิ่นไปอยู่ขอนแก่น
แม่น
ไปอยู่ขอนแก่นนั่น ที่เด็ดก็คือว่าไปอยู่ขอนแก่นนี่เข้า3โตถึง3งวดได้เพิ่นว่า
ครับเข้าสามตัวตรงพร้อมนี้
ก็เลยเป็น
สามตัวแตก
สาเหตุที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้าง
ครับ
ซึ่งเห็นเม็ดเงินถึงเพิ่นว่าเม็ดเงิน2 ล้านกว่าบาทเพิ่นว่าจั่งซั่นอันนี้ก็เพิ่นว่าได้เฮ็ดได้สร้างในจำนวน2 ล้านกว่าบาทว่าซั่นไป
ครับ
อันนี้ก็ได้บัดนี้กลับมาอยู่นี่เนาะ ก็เลย เป็นงวดนี้งวดแรกที่มั่นใจถึงขนาดว่า ฟ้าวไปดึกเลยเพิ่นว่า
โยนโลด
ฟ้าวไปโยนฟ้าวไปโยน
ครับ
ใจเครื่องเก่าเพิ่นว่าจั่งซั่นนี่
มั่นใจปานนั้นตัวเนาะ
คักอีหลี
อืม
บ่เคยบ่เคยเอาบ่เคยซื้อใจเครื่องดิผม
นะ
บ่เคยซื้อใจเครื่องผม
เสี่ยวบ่บัดนี้
จังวะคิดว่าต้องเอาแล้วล่ะนี่คิดจัง
ที่จริงเจ้าเว้าน่ะมันถูกแล้วเจ้าบ่เคยซื้อจ่ายเครื่องเจ้าซื้อน่ะเจ้าจ่ายสดอยู่แต่ว่าบัดเงินบัดเลขถูกน่ะ
ฮะ
<coughs> ว่าหมายเขาจ่ายเครื่องเดียวอะนะเข้าใจคนละอย่าง
เออ
มั่นใจจะเต็ม
เฮาจ่ายเต็มตลอดแต่เขาจ่ายมาเครื่องเดียว
เออ
เนาะเอาก็สรุปให้เพิ่นฟังตัวบัดนี้เหลือหยังบ่
ตอนนี้คือหลักตัว7เลข7อยู่หลักหน่วยเป็นตัวที่มันจะอยู่ทางหลัง
เลข
นี่คือเป็นคำที่ปูบอกเลย
ปูมาเนี่ยตั้งแต่ปล่อยเลขมานี่ปูเพิ่นก็มาบอกมาตลอด
ครับแล้ววันนี้
ว่า
ฟันเลยระหว่าง07คือ2ตัวนี่07กับ05จำไว้แต่ว่าถ้าแบบมั่นใจที่สุดตัวที่แบบเน้นสุดๆคือ07
07ตอนนี้
ครับ
คือตัดลงให้หลังจากที่ เลข704หรือว่า407เนี่ยถ้าซับไปแล้วมันหลายหาง
ครับแม่น
เพิ่นก็เลยบอกว่าซับให้แค่4แค่นั้น ตัวเลขเนี่ย ตำแหน่งไหนอยู่ตำแหน่งนั้นเพียงแต่ว่าซับไปซับมาสิเป็นไปเป็นกราฟนะ07กับ40นี่นะ
ครับ
แม่นบ่ การที่เว้าตามหลักที่เฮาฟังวันนึงเพิ่นเว้านะเพิ่นว่านะ
07กับ40
แม่นเพิ่นบ่ให้ซับเลขเด้
บ่ให้สลับไปสลับมาให้ว่าเอา7ปักหลักไว้
แม่น เอา7ปักหลักไว้นี่ก็คือ07กับ 40กันที่เว้าเพิ่นผู้ที่เอา3ตัวบนมาตัดเป็น6ประตูนะ
ครับ ครับ เป็น 6ประตู
ก็ลดเหลือ4ประตู
ครับ
ก็คือ40กับ07แล้วก็ไปครับก็จะเป็น
แต่ว่าอยากสิบอกไว้เนาะ
จังซั่นบ่
จักหน่อยเนี่ยเพราะว่า
อย่าประมาท
ทุกสิ่งทุกอย่าง
มันอันตรายมาก
มันอันตรายมาก
<laughs>
นะครับของบ่มีหัก เนาะปู่เพิ่นอาจสิลองใจวัดใจก็ได้แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ผู้ใดสิสลาดติ
ครับมันเป็นไปได้มันเป็นไปได้
ผู้ใดสิสลาด
อ่า
นะครับโยนใส่คักๆ07
ออก70สิเป็นไงติ
ซ่ามาซะ47สิเป็นไดล่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
อ่า
เอายอมมาใส่กันเนี่ย
เพราะ ครับเพราะฉะนั้นนี่
เฮ็ดโลด
อย่าประมาทดีกว่าเนาะอย่าประมาทดีกว่า
เอาสิไผมักจังไดก็เทียนรถนะเนาะ
<laughs>
ไผมักไดก็เทียนรถอันนี้เฮากับบ่ได้ว่า ต้องไปซื้อจังซั่นจังซี่ได้อันนี้เฮาก็บ่ได้แนะนำเนาะ
ครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือเพิ่นเน้นที่สุดคือ07เน้นรองลงมาคือ05แค่นั้นล่ะ
แม่น
ครับ เอ้า14นาทีแล้วนี่แหม
14นาทีบ่เฮาสิเว้าฮอด2ชั่วโมงอยู่บ่
<laughs>
เอาซ้ำนี่ตัวเนาะ
เอาซ้ำนี่ล่ะไป
ก็หอมปากหอมคอกับพี่นิดพิจารณาครับโชคดีไม่ใช่สุขหมู่ทุกคนสำหรับมืออื่นก็ได้
ครับ
ก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าตั้งช่องนำเสนอเพื่อเปลี่ยนแนวทางตัวเลขตัวเบอร์เนี่ยผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานฉะนั้นแล้วมีความเปลี่ยนไปได้และก็ความเปลี่ยนไปบ่ได้ นะครับให้พินิจพิจารณาใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ตัวเลขดีอยู่ไสเฮาก็ไปติดตามไปนำให้มาให้กันนะครับแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ฟันธงว่าสิออกล้านเปอร์เซ็นต์หรือว่าแสนเปอร์เซ็นต์เฮาบ่ได้ว่าตรงนี้ใส่วิจารณญาณดีๆครับผมโชคดีมีชัยสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ